แซ่บทูเดย์
พูดถึงกรณีของคนขับแท็กซี่นะฮะที่ประพฤติตัวไม่ดีนะครับเหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นกับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาบอกเขามาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยสักพักใหญ่ๆแล้ว
ครับ อืม
นะฮะสุดท้ายแล้วในเหตุการณ์นี้ก็คือว่าเขาเรียกแท็กซี่ฮะ
ครับ
เรียกบอกว่าเขาจะไปสถานที่แห่งนี้
อืม
นะฮะแท็กซี่ก็มาจอด
ครับ
เสร็จปุ๊บเปิดกระจกลงมานะฮะแล้วก็นิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็บอกว่าไป
อา
เขาก็เอ๊ะนิ่งทำไมวะแล้วเขาก็พยายามมองว่ามีอะไรผิดปกติไหม
อา
ไม่น่ามีอะไรนะเขาก็ขึ้นรถฮะ
ครับ
พอขึ้นรถเสร็จปั๊บเขาก็มอง เอ๊ะทำไมคนขับตาแดงๆมีกลิ่นอะไรแปลกๆนะฮะ
อืม อืมๆละมุดหรือเปล่า
ไม่รู้สิเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะคุณผู้ชมนะแท็กซี่ก็เริ่มออกตัวฮะ
เออ ครับ
ออกตัวเสร็จปุ๊บเขาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะไปที่ไหน
อืม
ก็บอกอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยทำไมแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์
อืม
แถมหันมาบอกว่าทั้งหมด150 บาท
อา คือเป็นเหมาจ่าย
เขาก็ไม่ไปดิเขาก็ไม่ไปดิเขาเอางั้นไม่ไปจอดเลยเขาลงจากรถฮะ
อ้อ เออๆๆ
ลงจากรถเสร็จปั๊บปิดประตู
ครับ
ทีนี้ไอ้จังหวะปิดประตูอ่ะไม่รู้ด้วยที่ว่ารีบลงหรือโมโหหรืออะไรไม่รู้แหละมันปิดเสียงดังไปหน่อย
ปิดแรงอา
คนขับแท็กซี่ลงมาเลยฮะ
ครับ
มาวิ่งไล่เตะชาวญี่ปุ่นคนนี้
อา
นะฮะวิ่งไล่เตะเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งหนีใช่ไหมชาวญี่ปุ่นวิ่งหนีเสร็จปั๊บไอ้คนขับแท็กซี่ฮะวิ่งกลับที่รถฮะไปทำอะไรฮะไปหยิบมีดมา
ครับ ครับ เออ
ไปหยิบมีดมาวิ่งไล่เขานี่ฮะ
โอ้โฮ
นี่ฮะ นี่ฮะดูสิฮะดูเลยฮะโอ้โหดูสิดูสิดูสิ
โอ้โฮ
เนี่ยเขาก็วิ่งหนีนะเนี่ยดูสิดูสิ
และนี่มันคือใจกลางเมืองนี่มันแถวพระราม9เนี่ยครับ
สุดท้าย ใจกลางเมืองไม่เท่าไหร่แถวช่อง9เรานี่แหละ
อ๋อพระราม9เลย
นี่นะฮะเนี่ยฮะเขาบอกว่าเนี่ย
โอ้ โหดมาก
พอวิ่งหนีปุ๊บหันไปมองทีนึงแท็กซี่ขึ้นรถแล้วคนขับขึ้นรถแล้วแล้วก็ขับหนีไปนะฮะเขาก็เลยไปแจ้งความแล้วก็เอาเรื่องนี้มาลงใน
ครับๆโอ้โฮ
X นะฮะเอาล่าสุดนะครับทางตำรวจก็ออกมาอธิบายเรื่องราวนี้แล้วนะฮะ ล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกฮะประสบโชคเอี่ยมพินิจนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางฮะออกมาบอกว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะหน้าฟอร์จูนนะฮะถนนรัชดาใกล้ช่อง9เรานี่แหละนะครับโดยที่ชาวญี่ปุ่น2คนนะฮะไปเรียกแท็กซี่เอาไว้บอกว่าจะไปรัชดา
ครับ
ซอย 3มันไกลไหม
รัชดาซอย3ก็ไม่ก็ถือว่าอยู่ในละแวกนี้นะพี่ก็ไม่
ไม่ไกลนะ
กล้าไม่ไกลมากนะครับ
เอาจริงจากฟอร์จูนนะจะไปเหมาเขาฮะไปเรียกเขา150 บาทก็ตามที่เล่าไปสุดท้ายฮะก็ทำพฤติกรรมอย่างที่บอกไป
อืม
นะฮะทางตำรวจฮะเขาก็เลยติดต่อแฟนสาวของชาวญี่ปุ่นในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ นัดหมายฮะให้เข้ามาที่สถานีตำรวจเพราะว่าอะไร เพราะว่าระหว่างที่ชาวญี่ปุ่นเขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขาถ่ายตัวคนขับและป้ายทะเบียนไว้ชัดเจน
ครับๆ อา
ตอนที่ไปแจ้งความตำรวจเขาเลยสามารถที่จะไปตามตัวมาได้
ครับ
ตำรวจก็เลยเรียกมาเลย
นี่ เรียกมาเลยอา
มาเจรจากันที่สน.นะฮะแล้วก็มีการนะครับแจ้งข้อหาไปนะฮะ4ข้อหา
ครับ
มีอะไรบ้างล่ะมีข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะ
อืม
มีทำให้ผู้อื่นนะครับตกใจกลัวนะครับมีข้อหาพกพาอาวุธมีด
อืม ครับ
แล้วก็เรียกเก็บค่าโดยสารเกินกว่ากำหนด
อือฮึ
ซึ่งคนขับเนี่ยฮะก็ยอมรับทุกข้อหาคุณผู้ชมนะฮะรับหมดนะครับในวันที่7เนี่ยก็เลยมีการนำตัวไปฟ้องศาลครับที่แขวงพระนครเหนือพิพากษาฮะทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจและทำให้ผู้อื่นฮะตกใจกลัวครับด้วยการข่มขู่มีโทษนะฮะโทษตามนี้คุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
มีโทษจำคุกครับ1เดือน ปรับ 5,000 บาทแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยฮะเขารับสารภาพนะครับก็เลยลดลงกึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่จำคุก15วันปรับ 2,500 บาทนะครับส่วนข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะนะฮะมีการปรับทั้งสิ้น500 บาทรวมนะฮะก็คงนะฮะเป็นจำคุก15วันปรับ 3,000 บาทนะฮะจะมีการรอลงอาญานะฮะลงโทษเนี่ยรอ1ปีก็คือเอาง่ายๆถ้าทำซ้ำ
ครับ อา ครับ
โดนแน่นอน
อืม
นะฮะส่วนความผิดนะครับฐานเรียกค่าเก็บค่าโดยสารเกินอัตราเนี่ยเปรียบเทียบปรับนะฮะจำนวน
ครับ
1,000 บาทนะฮะแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับยังมีการนะครับส่งหนังสือนะฮะ
อืม ครับ
แจ้งถึงพฤติการของผู้ขับขี่รถสาธารณะฮะไปยังนายทะเบียนขนส่งเพื่อพิจารณาครับพักใช้เพิกถอนหรือต่อใบอนุญาตขับขี่สาธารณะอีกด้วยฮะ
ครับ อาโอ้อันนี้
โดนแบบหนักมาก
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าเวลาที่แท็กซี่เองเนี่ยนะครับหรือว่าคนขับรถโดยปกติทั่วไปเนี่ยไม่ทำตามกฎจราจรแล้วมันมีการหักคะแนนซึ่งส่งผลต่อการต่อใบขับขี่ในครั้งต่อๆไปแบบเนี้ยคนจะเริ่มกลัว
ครับ เนี่ย ต้องโดนอย่างนี้ฮะต้องโดนให้เข็ด
อืม ครับ
โดนให้เข็ดฮะเนี่ยทั้งปรับทั้งโทษจำคุกต่อให้ลงรอลงอาญาก็เหอะถ้าคุณทำอีกครั้งหนึ่งความผิดเก่ามันเกิดเลยนะครับ
อืม ครับ อืมนั่นสิครับโอ้อันนี้ก็
โอ้โห
แหมจริงๆจะบอกว่ารายการเรานี่ก็นำเสนอเรื่องราวของพี่แท็กซี่ที่น่ารักนะครับแล้วก็ที่อาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไร
ก็อย่างที่บอกอ่ะเอาจริงนะแท็กซี่โทษนะคนขับแท็กซี่ที่มีปัญหา
แบบนี้ก็มีเหมือนกัน ครับ
ผมว่าแบบส่วนน้อยนะ
อา
ส่วนน้อยนะแต่สุดท้ายมันทำให้คนเขามองภาพลักษณ์แท็กซี่ไม่ดี
อืม
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำแบบนี้เลย
ครับผม
นะฮะเพื่ออาชีพของคุณแล้วก็อาชีพของเพื่อนร่วมงาน
แซ่บทูเดย์